Vios เข้ามาใหม่ครับคุณผู้ชมเดิมๆทั้งคันเลยครับเดี๋ยวคลิปนี้ไล่ให้ดูเหมือนเดิมครับหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกซอกทุกมุมครับได้เป็นปี 20 เลยฮะตัวรองท็อปยางเป็นปี 24 ด้วยนะฮะคุ้มๆเลยคุณผู้ชมบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยฮะแล้วดูเดี๋ยวดูเลขไมล์นี่ นะครับไมล์แค่ 87,000 โลคุณผู้ชมนะครับรถเพิ่งก็จะเข้าศูนย์มาเลยนะรถเพิ่งเข้าศูนย์มาเลยนะครับไปเข้าศูนย์ทีตอนไมล์ 97,000 ด้วยนะครับใครสนใจรายละเอียดนะเดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ต่อให้จบนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,400 บาทเองแล้วได้ปี 20 รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงไปใช้นะครับประวัติศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นโลเลยน่าสนใจมากคันนี้ซื้อได้ซื้อนะครับสภาพแรกรับนะครับยังไม่ได้ล้างขัดสียังไม่ทำอะไรเลยดูสดๆตำหนิมีตรงไหนเดี๋ยวไปชี้ให้ดูไปเชิญรับชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือ 2 ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิว Vios มือ 2 พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาให้ดูอีกหนึ่งคันแล้วนะครับ มีป้ายติดไว้หน้ารถเลยนะว่าเป็นรถเข้าใหม่นะฮะสภาพแรกรับครับ เพิ่งเข้ามาถึงร้านเมื่อวานตอนช่วงเย็นนะครับ มืดและไม่มีเวลาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ วันนี้นะก็เลยจับคันนี้มาถ่ายคลิปให้ดูในสภาพแรกรับครับเพิ่งลงเทรลเลอร์มาเหมือนเดิมครับทะเบียนตามนี้เลย1ขอไข่จอจาน1660นะครับก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยนะสำหรับคนที่ชอบเลข6นะครับบางคนก็ไม่ชอบอันนี้ไม่เป็นไรนะต้องบอกว่าเลขทะเบียนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงกันได้เนาะ มันเปลี่ยนไม่ยากด้วยนะครับแค่เราไปล็อกป้ายที่ขนส่งเนี่ยเราเลือกได้เลยนะเราจะเอาเลขมงคลกับเรามากแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นหลักๆอยากให้ดูที่ตัวรถซะมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าทะเบียนเดิมที่มันมากับรถแล้วมันตรงโฉลกมันสวยอยู่แล้วเนี่ยก็แล้วไปนะครับอันนั้นก็เป็นในเรื่องของดวงนำพาวาสนากันไปนะครับวันนี้เรามาดู Vios ฮะตัวรองท็อป 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 นะครับคันนี้เป็นปี 2020 เลยนะเลขไมล์อยู่ประมาณสัก 80,000 กว่าโลนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าเรือนไมล์กันอีกทีนึงว่า 80,000 เท่าไหร่นะครับแต่อยู่ประมาณนี้แหละนะพาเช็ครถไปพร้อมๆกันนะครับในสภาพรถแรกรับดูว่ามีตำหนิตรงไหนไหมนะครับคันนี้น่าใช้งานมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาชมกันผ่านคลิปนี้นะครับแต่รับรองได้เลยว่าทุกคันในบริษัทภาพยนตร์ของเรานะครับเป็นรถเกรด A เกรด A คืออะไรครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หรือเปลี่ยนเครื่องมานะครับออกในสัญญาให้ถ้าเจอซื้อคืน 100% พร้อมกับตรวจสภาพรถให้ฟรี 274 จุดนะครับพร้อมกับใบเซอร์ตัวรถออกให้ว่า 5 ดาวเกรด A แน่นอนคันนี้นะครับประมาณนี้ต่างจังหวัดออกรถได้ไหมต่างจังหวัดออกรถได้ครับ มีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าเครดิตดีฮะเอาไปเลยครับ 2.39% ที่ 4 ปีนะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก 6,400 บาทคันนี้นะผ่อนไม่แพง 6,400 บาทตลอดสัญญานะครับราคาอยู่ที่ 379,000 บาท ใครสนใจนะครับเดี๋ยวตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับเดี๋ยวผมพาไปเริ่มเลยดีกว่า ไล่โครงสร้างให้ดูเหมือนเดิมครับหัวน็อตเม็ดอาร์คนะครับฝากระโปรงด้านหน้าฝากระโปรงท้ายนะฮะรุ่น Mid เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปที่ค่อนข้างจะคุ้มประโยชน์เยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vios นะถ้ารุ่น High เนี่ยราคาก็จะสูงกว่านี้ด้วยนะครับแล้วก็ออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยนอกจากความสวยงามก็ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเข้ามามากมายเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบเบรกเหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนมองในเรื่องของการใช้งานรุ่น Mid เนี่ยผมมองว่าคุ้มค่าสุดแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของออปชั่นฟังก์ชันค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้งานอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมอ่ะด้านหน้าครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับมี Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกให้คู่หน้านะครับโอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันนะครับเมื่อกี้ กล้องตัดไปนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เรียบร้อยครับ Daylight มีให้เรียบร้อยไฟตัดหมอกคู่หน้าครับไฟหรี่ LED แบบ Line Guiding ครบถ้วนครับสีผิวพรรณรอบคันนะครับด้านหน้าค่อนข้างจะสวยงามนะครับมีเก็บรายละเอียดนิดนึงตรงชายกันชนด้านล่างนะฮะมีถลอกนิดนึงนะครับไม่ได้บุ๋มอะไรมานะถลอกนิดหน่อยนะฮะตรงนี้ก็เก็บงานสีให้เพิ่มเติมให้นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับเป็นเรื่องปกติครับรถยนต์นะครับใช้งานมาแล้วกันชนด้านหน้าริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จัดการขัดสีเก็บงานรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบไม่ต้องห่วงนะรถทุกคันต้องสปา 100% อย่างพวกที่จอดตั้งขายอยู่เนี่ยนะครับเราก็สปาให้หมดแหละนะครับเนี่ยเงาวับทั้งนั้นเลยนะอันนี้รถเข้าใหม่มาสภาพแบบนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมคิดดูเลยง่ายๆนะครับมาเดิมๆไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรมานะครับสองข้างเหมือนกันแม็กเดิมครับโรงงาน แม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับแม็กอลลอยรมดำนะครับดิสเบรก4ล้อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับยางเป็นกู๊ดเยียร์นะดอกยางร่องยางแน่นๆนะครับน่าจะยางปี 23 24 นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้เดี๋ยวยางปี 24 เห็นไหม นะครับยางปี 24 เลยคันนี้ได้ยางปี 24 ยางใหม่ๆนะครับนี่เดิมๆเบ้าโชคโอ้โหคุณผู้ชมดูเบ้าโช้คซุ้มล้อเป็นไงฮะเหล็กแบบโอ้โหสวยงามมากเบ้าโช้คไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึม นะครับเดิมๆเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆฝั่งนี้ฮะคมชัด ไม่มีบุบครับไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มสีผิวพรรณเนี่ยมองไปครับเสมอกันเลยนะเหลี่ยมรถยาวไปจนถึงสุดท้ายนะครับไม่มีคดไม่มีงออะไรกระจกมองข้างเป็นแบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับกระจกบานหน้าครับเดิมแท้โตโยต้า เดิมแท้โตโยต้านะครับเดิมๆภาษีพรบ มีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับซื้อขายกับผมเนาะบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับบริการฉุกเฉิน1ปีผมมีให้นะครับประกันเครื่องเกียร์นะมีให้นะครับสบายใจได้ในเรื่องของการ เลือกซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งนะครับถ้าชอบ Vios เป็นทุนเดิมอยู่แล้วซื้อกับผมเท่านั้นเลยบิว Vios มือ2นะครับใครที่ดูคลิปผมนะโทรหาผมนะเบอร์โทรหน้าคลิปเลยครับ 085-536-6287 นะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้ทุกกรณีนะครับทักเข้ามาคุยกันได้นะ 379,000 นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,400 บาท กระจกเดิมแท้โตต้าทุกบานนะครับเดิมแท้โตต้าทุกบานนะเปิดมาดูภายในของตัว Mid จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัว Mid ได้เป็นเบาะหนังเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้สปานะครับเบาะอาจจะมีปงมีเปื้อนมียับบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เดี๋ยวสปาให้นะครับสปาอย่างเบาะเนี้ยมันยับเราก็จะไปขึงตึงให้นะให้แน่นเปี้ยเหมือนออกมาจากป้ายแดงเลยนะครับจอกลางทัชสกรีนมีให้เรียบร้อย นี่สวยๆ 6.7 นิ้ว มีกล้องถอยให้มีแอร์ออโต้รถเป็นเกียร์ออโต้ครับ QC Part ครับรถคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับนี่คุณผู้ชมดู QC Part แบบอยู่กันหมดครบแบบนี้เนี่ยรถเข้าศูนย์มาเท่าไหร่เท่าไหร่จะไปเข้าอีกทีตอนไมล์97,000นะผมรู้สึกว่ารถเพิ่งจะเข้าศูนย์มานะครับรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดคันนี้จะไมล์87,000เดี๋ยวผมจะวนไปฝั่งโน้นสตาร์ทเครื่องให้ดูนะถ้าเกิดว่าไมล์87,000แสดงว่ารถเพิ่งเข้าศูนย์มานะครับอีกรอบหนึ่งเนี่ยตอนไมล์97,000อ่ะก็ถือว่าคุ้มๆเลยนะเปลี่ยนถ่ายของเหลวมาเรียบร้อยนะครับดูโครงสร้างกันนิดนึง ข้อดีของคันนี้คุณผู้ชมคือได้ปี 20นะครับและไมล์หลักหมื่นอ่ะง่ายๆเลยข้อดีคือได้ปี 20 ได้ไมล์หลักหมื่นนะครับในราคา 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,400 เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรออกมานะครับก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับต้องเรียกว่า เนี่ยเม็ดอาร์คคมๆกลมๆนะครับงดงามมากใครที่สนใจอยู่นะครับอย่าลืมครับติดต่อมาครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ยินดีให้บริการครับด้านหลังครับดูยังไงเดิมไม่เดิมเบาะหลังแน่นๆนี่สะอาดสะอ้านแน่นๆนะครับไม่มีรอยยงรอยยับอะไรรถหน่วยงานส่วนมากนั่งหน้ากันนะครับคนขับเนี่ยจะมีปัญหาที่สุดก็คือเบาะนะฮะที่เหลือไม่ค่อยมีปัญหาเลยเบาะแทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะฮะรอยคีบระบบโรงงานมีให้ครบถ้วนครับนี่ลากยาวมาเลยด้านล่าง สวยๆนะครับเม็ดอาร์คมกลมทุกเม็ด ซื้อได้ครับคุณผู้ชมถ้าถามผมนะในขณะที่ผมอยู่กับ Vios มานานนะครับ ซื้อได้ครับคันนี้โครงสร้างเดิมครับหลักๆเลยนะฮะเราจะซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับบางทีราคาไม่ใช่แบบว่าอะไรก็ได้นะคุณผู้ชมต้องแจ้งตรงๆนะเพราะว่ารถเกรด A นะครับคุณผู้ชมซื้อไปเนาะไม่มีใครอยากเอาไปซ่อมไม่มีใครอยากไปว่าไปเจอทีหลังว่าเอ้ยรถไม่แท้ไปเจอทีหลังว่ารถชนมา ต่อมาตัดมานะครับไม่มีใครอยากเจอแบบนี้ครับเพราะฉะนั้น เลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณนะครับไม่ใช่แค่ราคาอย่างเดียวนะครับราคาที่ผมขายมันก็ไม่ได้แพงอะไร 379,000 บาทเนี่ยเป็นราคาตลาดของรถปี 20 และไมล์หลักหมื่นอยู่แล้ว นะครับอ่ะก็ฝากไว้พิจารณานะครับในเรื่องของการถ้าอยากได้รถเดิมๆรถดีๆนะครับทุกอย่างผมมีให้ตรวจสอบคันนี้รถหน่วยงานเป็นพวกรถธนาคารนะครับหรือว่าพวกบริษัทญี่ปุ่นเงี้ยใช้นะครับเขาก็จะให้พวกหัวหน้างาน senior manager ใช้อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะ เข้าสู่ทุกหมื่นโลหรือทุกเดือนอยู่แล้วนะครับเป็นทุนเดิมนี่ หัวน็อตฝาโปร่งไม่มีรอยขยับนะครับเดิมๆครับ ซีลเล็บจิกเข้า นะครับสวยงามครับคันนี้ปี 20 ไมล์ประมาณ 87,000 นะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดูนะครับเม็ดอาร์คด้านหลังเดิมๆครับไม่มีรอยแกะรอยแงะอะไร นะครับสวยงามมากซื้อได้ครับสนใจรีบติดต่อครับนะรถไปไวมากนะครับเพชรยนต์เนี่ย เดือนที่แล้วผมขาย186คันนะครับทั้งบริษัทนะรถมันจะเปลี่ยนหน้าตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่สนใจอยากได้รถปี20ไมล์น้อยๆไมล์ 80,000 นะครับรีบติดต่อมานะครับก่อนจะให้คนอื่นเขาจองไปรถเนี่ยเดี๋ยวผมปรับสภาพให้นะครับอันนี้ผมให้ดูสดๆว่ารถที่แลกรับเนี่ยมันเข้ามาหน้าตาเป็นยังไงนะครับซีลน้ำมะพร้าวครับสีขาวเปลือกไข่เดิมๆแผ่นแดมเดิมๆแบบนี้ นะครับเดิมๆนี่แผงตั้งท้ายซีลสีขาวสวยงาม นะฮะไม่มีบุบไม่มีบุ๋มอะไรทั้งนั้นนะครับซีลทำมะพร้าวเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวสอนดูมันในตัวนะฮะซีลเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่จะต้องเป็นแบบนี้เดิมๆคือเป็นแบบนี้ทั้งเส้นนะครับถ้าไอ้สีขาวเปลือกไข่ตัวเนี้ยเป็นสีเดียวกับพื้นรถเมื่อไหร่คุณผู้ชมไม่ควรซื้อเด็ดขาดนะครับเพราะว่ารถเนี่ยน่าจะมีการชนแล้วก็ซ่อมซีลพ่นสีทำสีมาแบบนั้นนะครับอันนี้คือแนะนำการดูรถอีกหนึ่งอย่างนะครับก็อยากให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดไปนะครับในราคาให้มันคุ้มที่แบบว่าเราต้องจ่ายไป นะฮะก็ฝากด้วยครับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 ครับ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,400 บาทนะครับอ่ะมาวนดูด้านนี้ต่อนะครับ นี่สวยๆประตู เดิมๆโอเคคุณผู้ชมนะผมเห็นตำหนิตรงนี้ที่หนึ่งนะครับตรงนี้มีรอยถากมานิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเก็บงานจากการทำสีให้นะครับนิดเดียวนะครับนิดเดียวทั้งคันเท่าที่เห็นนะเนี่ยก็เดินดูพร้อมๆกันนะครับเช็ครถตรวจรถให้เห็นแบบสภาพเรียวๆสดๆนะครับมีตำหนิอยู่นิดนึงนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเคาะทำสีให้ปกติทั่วไปพูดกันตรงๆคุณผู้ชมครับพูดกันง่ายๆเคลียร์กันง่ายๆผมขายตรงๆครับมีตรงไหนผมบอกมีผมชี้ให้ดูด้วยนะครับนี่กระจกเดิมนะครับสำคัญเลยกระจกเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมานะครับมีแค่นั้นตำหนินะที่เหลือดูยังไงต่อฮะดูนี่ฮะตะเข็บเม็ดอาร์คใครรับได้นะครับใครรับได้ไม่มีปัญหาครับรถไม่ได้มีการชนหนักมาอะไรนะครับใครรับไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับไปดูคันอื่นก่อนได้ไม่ว่ากันเนาะขายกันตรงไปตรงมาครับเอาแบบสบายใจซึ่งกันและกันนะครับเนี่ยก็ให้ดูเนาะมันมีตำหนินิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่สบายใจไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสนะครับได้ปี 20 ไมล์น้อย 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 รีบติดต่อมาครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการนะครับนี่เดิมๆครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับดูในคลิปเนี่ยเห็นกันชัดเจนเลยในเรื่องของรายละเอียดรถนะฮะถ่ายกันแบบชัดเจนแบบนี้ นะครับถ้าสนใจต่างจังหวัดออกรถได้ครับติดต่อมาได้เลยโดยตรงเดี๋ยวผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงหน้าบ้านหรือว่าที่ทำงานเลยนะครับไม่ต้องเดินทางมาถ้าเกิดว่าดูแล้วชัดเจนถ้าดูไม่ชัดเจนทักเข้ามาถามผมได้อยากดูส่วนไหนเพิ่มเติมหรือกลับไปกอคลิปดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ตำหนิตรงนี้แค่นั้นที่เหลือเดิมๆทุกจุดนะครับ เดิมแท้โตโยต้ามาดูฝั่งนี้ต่อเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะแล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมพาเปิดหน้าห้องเครื่องดูหัวน็อตเม็ดอาร์คฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนี่เดิมๆ แกะให้ดูรอบคันนะครับเรียกว่าบริสุทธิ์ใจในการขายนะครับซื้อขายกันอย่างสบายใจนะครับอยากได้ความสบายใจอยากได้รถเดิมๆซื้อแล้วจบมาหาผมเท่านั้นเลยครับบิวเพชรยนต์บิววีออสมือสอง นะครับใครสนใจรีบติดต่อครับ 085-536-6287 นะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวเป็นไลน์ส่วนตัวเลยนะครับ ต่อนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปบนตัวรถนะครับหัวน็อตนะฮะเสาบีเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับสติกเกอร์ลมยางไนโตรเจนนะครับนี่น็อตเสาบีไม่มีขยับ นะครับพวงมาลัย multifunction ครับ เดี๋ยว ผมขึ้นมาบนตัวรถนะคุณผู้ชมแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดูเลยกลิ่นสัมผัสแรกที่เปิดเข้ามาแล้วเข้ามานั่งนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะกลิ่นดีนะครับรถเนี่ยอันดับแรกเลยกลิ่นเป็นยังไงกลิ่นอับไหมเหม็นไหมนะครับอันนี้ เป็นส่วนหนึ่งที่ควรจะดูต้องบอกแบบนี้นะครับนี่ดูเลขไมล์ครับ 87,000 โลคุณผู้ชมเครื่องเสียงใช้ได้ปกติทั่วไปเดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนเนาะ นี่เบาแอร์ด้วย 87,000 โลแล้วคุณผู้ชมดู QC part อันนี้นะครับ นี่ QC part อันนี้ 80,000 นะครับ QC part อันนี้ 97,000 นะครับ 97,000 อันนี้คือเข้าศูนย์รอบหน้า 97,000 เป็นถ่ายของเหลวนะครับแสดงว่าอะไรฮะรถเพิ่งจะเข้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวเปลี่ยนอะไรพวกนี้มาเลยนะครับซื้อไปสบายใจเขาจัดการมาให้เรียบร้อยแล้วรถเพิ่งเข้าศูนย์ไปนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะคุ้มๆนะครับจอกลางทัชสกรีนนะครับ 6.7 นิ้วมีกล้องถอยให้ นะครับ แอร์ออโต้เกียร์ CVT 7 speed ขั้นบันไดนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังมาให้พร้อมกับตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกสีดำเงานั่นเองนะครับมีกล้องบันทึกด้านหน้ามาให้ด้วยคันนี้นี่กล้องบันทึกหน้า มีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับให้ดู มีกล้องบันทึกด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคุ้มๆเลยคันนี้นะครับ traction control ครับการลื่นการไหลการล็อกหมุนฟรีมีให้ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าตัวรถต่อคุณผู้ชมโครงสร้างหน้ารถนะครับจะสวยจะเดิมขนาดไหนเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันครับกับ Vios 1.5 รุ่น Mid ปี 2020 ครับเลขไมล์ 87,000 โลรถเพิ่งเข้าศูนย์มายางปี 24 นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 เดี๋ยวมาดูหน้าห้องเครื่องต่อเชิญรับชมครับโอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับ Duo VVTi ฮะ4สูบแถวเรียง DOHC ขนาด 1,500 cc 1.5 ลิตรครับเป็นเครื่องยนต์ Vios ทั่วไปเลยนะครับขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนครับจับคู่มาพร้อมกับเกียร์ CVT แบบ7 speed นะครับก็ทำให้อัตราการทดเกียร์นะครับมัน smooth มากขึ้นนะฮะก็ถือว่าเดิมครับเนี่ยห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นเดิมๆเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้ล้างเลยนะเดี๋ยวต้องล้างอัดฉีดห้องเครื่องให้อีกนะครับ เนี่ย mark สีโรงงานตามคอท่อต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยฮะ นะเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยเบ้าโช้คครับ เป็นส่วนที่เปลี่ยนไม่ได้นะครับเบ้าโช้คเดิมๆครับเม็ดอาร์ตตะเข็บเดิมๆสติกเกอร์มอกครับนี่หัวน็อตคานนอกจากรอยเปื้อนไอ้พวกนี้สีดำๆเนี่ยคือเปื้อนนะเปื้อนฝุ่นนะครับเนี่ย เดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับหัวน็อตตัวในฝากระโปรงทั้งหลาย เดิมๆเลย นะครับนี่น็อตฝาโปรงยังไม่ขยับเลยคุณผู้ชมครับตาปั๊มโตโยต้านะครับหมดห่วงเรื่องการชนหน้ามานะครับบอกได้เลยนะฝากระโปรงไม่เคยขยับเนี่ยสบายใจได้1จุดแล้วนะครับนี่ น็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆหมดเลย สวยงามมากนะครับ 379,000 ครับฟรีดาวน์ผ่อน 6,400 บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจรีบติดต่อครับ 085 ฮะ536 6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้นะครับยินดีให้บริการนะครับนี่สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับอยู่ครบถ้วนสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะฮะแล้วก็ซีลนะด้านบนนะมันจะมีเปื้อนบ้างนะคุณผู้ชมเนาะไอ้พวกนี้รอยเปื้อนนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดสวยทุกคันไม่ต้องห่วงเนี่ยซีลเอาเล็บจิกเข้าไป นะครับเป็นรอยเล็บเห็นไหมครับซีลเดิมๆครับนุ่มๆประมาณนี้นะครับสำหรับ Vios ตัวรองท็อปออปชั่นครบๆปี 20 ไมล์ 87,000 รถเพิ่งเข้าศูนย์แถมได้ยางปี 24 นะคุ้มๆเลยครับมีบริการฉุกเฉินฟรีให้อีก 1 ปีนะครับฟิล์มเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้นะจะเอาอะไรทักมาเพิ่มเติมได้นะครับกับ Vios ตัวรองท็อปสุดยอดรถที่ความอึดถึกทนนะครับ 379,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 6,400 บาท ตลอดสัญญานะครับต่างจังหวัดออกรถได้ครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% ใครสนใจนะครับรีบโทรมานะครับกดมือถือขึ้นมาครับ 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยยินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ